สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทางช่อง ST Style จะขอนำท่านผู้ชมมาที่หอศิลป์ ณ บ้านเจ้าพระยา ซึ่งในขณะนี้นะครับ ได้มีการจัดแสดงนิทรรศการโอดิสเซีย เป็นนิทรรศการจิตรกรรมครอบครัวแก้วท่าไม้ ซึ่งผลงานที่นำมาจัดแสดงนะครับ เป็นที่ตื่นตาตื่นใจมาก ท่านผู้ชมลองดูด้วยสายตาของท่านผู้ชมเองนะครับ แต่ไม่ว่ายังไง ภาพที่ถ่ายออกมาก็ไม่สามารถที่จะเทียบได้กับการที่ท่านผู้ชมสนใจและมาดูด้วยตนเอง และนอกจากที่เราจะได้ชมผลงานศิลปะต่างๆ ศิลปินก็ยังมีการบรรเลงเปียโนให้ได้ฟังอีกกันด้วยครับ ท่านที่สนใจรับชมนิทรรศการโอดิสเซีย สามารถรับชมได้ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะครับ